คลิปที่แล้วที่พาไปชม BMW R18 นะครับ แล้วก็สตาร์ทรถบิดคันเร่งทีรถมีการเอียงนะครับ เอียงซ้ายไปเรื่อยๆ ด้วยความที่ข้อเหวี่ยงเนี่ยมันหมุนมันเกิดแรงเหวี่ยง วันนี้ที่จะพามาชมคือคันนี้ เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ Ducati ใส่มาในรถ V4 ใช้คำว่าเครื่องยนต์ V4 หรือเครื่องยนต์ Desmosedici Stradale นะครับ ที่อยู่ทั้งใน Street Fighter V4 คันนี้ รวมถึง Panigale V4 นะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ ปกติเราจะคุ้นเคยกับคำว่า Ducati จะเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบใช่ไหมครับ เครื่องยนต์ 2 สูบที่เป็น L Twin แต่พอในยุคใหม่รถสปอร์ตเขาจะใส่เครื่องยนต์ 4 สูบที่เป็นเครื่องยนต์วาง V ละ ความน่าสนใจของคันนี้คืออะไรรู้ไหม มีความการวางข้อเหวี่ยงที่พิสดารกว่ารถอื่นๆ ในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ใช้เทคโนโลยีเดียวกับรถ MotoGP เลย คือการวางข้อเหวี่ยงที่หมุนสวนทางกับรถสวนทางกับล้อนะครับ อย่างที่ผมบอกในคลิปนี้แล้ว รถปกติทั่วไป ถ้าเอาเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงนะครับ 1 2 3 4 4 สูบ ข้อเหวี่ยงก็จะวางตามแนวยาว flywheel จะหมุนตามล้อ เอาง่ายล้อหมุนไปข้างหน้า ข้อเหวี่ยงก็จะหมุนไปข้างหน้าทำให้นี่แหละทำไมมันถึงไม่เกิดแรงเหวี่ยงไปซ้ายหรือขวา เพราะว่ามันเกิดแรงเหวี่ยงไปข้างหน้าแล้วโช้คมันก็ซับแรงเหวี่ยงไปหมดนะครับ กลับกันมาที่ R18 เหมือนเดิมนะครับ พอข้อเหวี่ยงมันวางขวางปุ๊บ มันเกิดแรงเหวี่ยงที่มันเหวี่ยงออกข้าง รถมันก็เลยเกิดอาการสะบัดเวลารอบต่ำหรือว่าเวลาสตาร์ทรถใหม่ๆนะครับ แต่ใน Street Fighter V4 รวมถึง Panigale V4 มีการวางข้อเหวี่ยงที่สวนทางกัน ซึ่งจุดเนี้ยทาง Ducati เขาบอกว่ามันมีผลมากๆเลยนะ นี่คือสาเหตุว่าทำไมรถถึงใช้ในเทคโนโลยีของ MotoGP เลย เพราะว่าปกติที่รถที่มันมีแรงเหวี่ยงที่มันเหวี่ยงไปข้างหน้า แรงที่เกิดขึ้นนะส่วนใหญ่มันโดนโช้คซับแล้ว แต่ยังไงก็ต้องมีแรงเหวี่ยงไจโรที่มันหมุนไปด้านหน้า แต่พอมันเป็นรถที่แรงเหวี่ยงของข้อเหวี่ยงหมุนสวนทางกลับมาหรือย้อนทางกลับมาเนี่ย มันทำให้แรงไจโรแทนที่จะเกิดไปด้านหน้า มันม้วนกลับมาด้านหลังแทน สวนทางปุ๊บ มันทำให้เก็บรายละเอียดตรงนี้ได้ดีขึ้นนะครับ Ducati ชิงทำเจ้าแรกเลยคือใช้ข้อเหวี่ยงที่หมุนสวนทาง และผมเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นที่ 2 ที่เพิ่งทำออกมาตามมานะครับ นั่นก็คือ CBR 1000 Triple R นะครับที่ทำข้อเหวี่ยงหมุนสวนทางอย่างนี้เหมือนกัน ส่วนตัวผมเอาลองไปขับเนี่ย คือมันไม่ได้บอกเป็นความรู้สึกได้ว่าเอ้ยจังหวะนี้เกิดแรงเหวี่ยงแล้วเว้ยไม่ได้แล้วต้องปิดคันเร่ง แต่พอเราไปขับเรารู้สึกว่าอยู่ในโค้งจังหวะที่เราออกโค้งเปิดคันเร่ง มันรู้สึกว่า รถมันเสียอาการน้อยกว่าปกตินะครับ เสียอาการน้อยกว่ารถที่มันหมุนข้อเหวี่ยงไปด้านหน้า แล้วถามว่าข้อเสียมีอะไรข้อเสียก็คือมันจะมีเฟืองมากกว่าปกติอีกชุดหนึ่งหรืออีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการเหมือนกลับ reverse จากข้อเหวี่ยงไปที่ชุดคลัตช์และไปที่ชุดเกียร์น่ะเป็นตัวกลับทางกันเพื่อให้เหมือนตัวคลัตช์เอยหรือว่าตัวข้อเหวี่ยงสเตอร์ล้อเนี่ยมันต้องหมุนไปทางหน้าอยู่ปกติอยู่แล้ว แต่พอข้อเหวี่ยงมันหมุนสวนทางเนี่ยมันก็เลยต้องเติมเฟืองมาคั่นตัวหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการกลับทางของเฟืองนะครับ เพื่อให้รถมันเดินต่อหน้าไปก็อาจจะหนักเรื่องตัวเฟืองนิดนึงแต่ ผมว่าเฟืองมันก็คงหนักขึ้นไม่เท่าไหร่หรอกแต่ตัวรถเนี่ยมันอย่าง Street Fighter ตัวนี้หนักประมาณ180กว่ากิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าเบามากกับ 208 แรงม้าก็ถือว่าเบามากๆนะครับไอ้เฟืองเติมขึ้นมาคงไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ มีคนถามเข้ามาใน คันก่อนนะครับเอ้ยมันหมุนมันเหวี่ยงอย่างนั้นอย่างนี้เพราะ Boxster หรือเปล่า ไม่เกี่ยวกับ Boxster อย่างที่บอกว่าทั้งตระกูล Moto Guzzi นะครับที่เป็นเครื่องยนต์สูบ V วางขวาง คือถ้าเป็น Boxster มันจะวางนอน แต่พอสูบ V วางขวางก็จะเป็นสูบ V อย่างนี้นะครับ รวมถึงตัว Triumph Rocket 3 นะครับที่ เป็นสูบตั้งเลย ไม่มีคำว่า V ไม่มีคำว่านอนนะครับ เป็นสูบที่ตั้งขึ้นมา แต่ข้อเหวี่ยงเขาหมุนด้านขวางแทน มันก็เลยเกิดแรงบิดเวลาเราสตาร์ทรถใหม่ๆหรือบิดคันเร่งเวลาเราเข้าเกียร์ว่างนะครับ โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณ ไม่มีอะไรมาก และยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ